สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมากิน มะเฟืองค่ะ มะเฟือง นี่เห็นหน้าแม่หวานไหมคะ มาจ้าเพื่อนๆจ้า หวานไม่ซื้อมายี่สิบบาทอะจ้ะ สองลูกเนี้ย ยี่สิบ แต่ไม่รู้ว่า อ่า จะหวานหรือว่าจะเปรี้ยวอ่ะจ้า เพื่อนๆจ้า หวานไม่ทราบจริงๆค่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ้า ถ้าเปรี้ยวก็คงจะลูกเดียว <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้า มากินด้วยกันนะคะ อืม ลูกงามงามเพื่อนๆจ๋า เขาขายเป็นถุง เขาทำเป็นถุงไว้เนาะ ฝรั่งก็ยี่สิบ มะเฟืองก็ยี่สิบ แล้วก็มะม่วงก็ยี่สิบ นะ อ่านเลยเอามาแต่มะเฟืองนะ จ้า นี่ อืม เห็นไหมคะเพื่อนๆ มัน มันฉ่ำๆเลยจ้ะ เพื่อนๆไม่เห็นนี่ โอ้ มันบางชามเนาะ เอาไว้ตรงนี้ นี่ไง เห็นไหมเนาะ เห็นเห็น เพื่อนบอกว่าเห็น นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า กินด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ อืม มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะคะนะคะ เปรี้ยวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้จ้ะ เดี๋ยวเปรี้ยวหรือหวานเนาะ ขอชิมก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะบอก นี่ค่ะ ชิมลูกอันนี้ มันหวาน ทำน้ำจิ้มมาอย่างดี มันหวานเพื่อนๆ ไปโลตัสมา ส้มเขียวหวานน้อย มันหวานเพื่อนๆ ทำพริกเกลือมาสองอย่าง มะยมนะคะ ไปเก็บมาอันนี้ไม่ได้ซื้อจ้ะ มะเฟืองซื้อนะคะ เอาลองจิ้มก่อน มันจะเสียใจ อืม ได้อยู่เพื่อนๆ มันหวาน <laughs> บักเฟืองหวานจ้าเพื่อนๆจ้า ไม่ได้ถามแม่ค้า เห็นแล้วก็ซื้อเลยเนาะ ลูกค้าเขาเยอะเนาะ ไม่ได้ถามว่าเออหวานไหม หรือยังไง โอ้หวานจะกินหมดเด้อ ถ้ามันหวานเนี่ย โอ้ แซ่บ เปรี้ยวหวานเพื่อนๆ บักเฟืองจ้ะเพื่อนๆจ้า แซ่บ เออ ไม่เปรี้ยว อร่อย พอดีเลย เดามาซื้อไม่ได้ถามเนาะ มีอันนี้ด้วย มีชมพู่มะเหมี่ยวด้วยถุงละยี่สิบเหมือนกัน ชมพู่มะเหมี่ยวลูกชอบกิน ยี่สิบ ซื้อมาถุงนึง กับข้าวโพดเทียนจ้ะ กินหมดแล้วไม่ได้ลงคลิปเลยกินหมดจ้ะ ก็จะมาลงคลิปแหละ แต่ว่ากินก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆเลยได้กินแต่มะเฟือง <laughs> อ่าข้าวโพดเทียนเหลืองๆน้อยๆนะอร่อยอร่อยมันเหนียวเนาะ ชิมไปชิมมากินหมดก่อน <laughs> เพื่อนก็กินมะเฟืองอะนะคะ เพื่อนๆจ๋า กินมะเฟืองด้วยกัน กินหมดนะนี่คอยดูนะ กินเร็วๆก่อนหวาน อยู่ในโรงงานก็มี มันลูกไม่สวย แต่มันก็หวาน ไม่ได้เอาลงมามาลงคลิปเนาะ หมากตะลิงปิงก็มีในโรงงาน <laughs> อืม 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 แซ่บ พุทราก็ยี่สิบมีหลายอย่างอยู่กล้วยก็ ก็ยี่สิบ กล้วยหอมจ้ะ เอาแต่มะเฟืองมา อืมจะได้เอามา พุทรามาเนาะ อืม โอ้มันแซ่บเนี่ย อืม มะยมไปเก็บที่สวนมาที่สวนมาจ้ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ้ะ ก็เล่นไปอย่างนั้นเนาะแม่หวานก็ได้เนาะโอ้ เนาะเพื่อนๆเนาะ อ๋อ กินหมดจ้ะเพื่อนๆ <coughs> กินหมดลูกหนึ่ง มา แซ่บ แซ่บจริง เห็นไหมถ้าไม่แซ่บหวานจะกินไม่หมดเด้อ อืมรู้อย่างนี้ซื้อมาสองถุงละ มีหลายถุงอยู่ กินให้หมดเลย มันอร่อย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆแม่หวานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ